โปรเจคเจ็ด ลิเทอเรเจอร์รีวิวโปรเจค ระบบงบประมาณ
ระบบงบประมาณ หมายถึง กระบวนการวางแผนเกี่ยวกับตัวเลขทางการเงินอย่างมีระเบียบ ในระยะเวลาโดยจะต้องคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้องค์กรได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการจัดลำดับความสำคัญที่สอดคล้องกับนโยบายและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในระยะยาว ส่วนที่หนึ่ง หลักการแนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ งบประมาณ ได้มีนักวิชาการหลายท่านได้ให้คำจำกัดความและความสำคัญมากมายหลายท่านแตกต่างกันออกไป ซึ่งได้แก่คำจำกัดความดังนี้ ไพรัช ตระการศิรินนท์ ให้คำนิยามว่า งบประมาณหมายถึง เครื่องมืออย่างหนึ่งของรัฐบาลที่เป็นเอกสารแสดงถึงความต้องการของรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆของรัฐบาล ซึ่งแสดงออกมาในลักษณะแผนทางการเงินและโครงการที่จะดำเนินการในปีงบประมาณนั้นๆ โดยที่รัฐบาลได้สัญญาต่อรัฐสภาและประชาชนที่จะใช้เงินภายใต้เงื่อนไขที่ได้ตกลงกันแล้ว เกิกเกียรติ พิพัฒน์เสรีธรรม ให้คำนิยามว่า งบประมาณคือแผนการปฏิบัติงานของรัฐบาลที่แสดงในรูปตัวเงินที่เสนอต่อรัฐสภาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กล่าวคือ รัฐบาลเสนองบประมาณในรูปของร่างกฎหมายต่อรัฐสภา เพื่อขออนุมัติดำเนินการต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนที่สอง ภาพรวมขอบเขตรายวิชางบประมาณที่ประเทศต่างๆใช้กันอยู่ในขณะนี้ มีมากมายหลายประเภท แต่ที่สำคัญสำคัญและที่รู้จักกันโดยทั่วไปมีประมาณ ห้าถึงหก ประเภทด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเภทมีลักษณะการใช้และการดำเนินการต่างๆที่แตกต่างกันออกไป และมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปอีกด้วย แต่ละประเภทเหมาะสมกับประเภทใดประเภทหนึ่ง คงจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายตามด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านบริหาร ความรู้ความสามารถ ปัจจัยทางด้านการเมือง กลุ่มผลประโยชน์ และปัจจัยต่างๆ เช่น ปัจจัยทางด้านสังคม ดังนั้นแต่ละประเทศจึงใช้งบประมาณในลักษณะแบบรูปที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปตามสถานการณ์ของแต่ละประเทศเป็นสำคัญ สำหรับงบประมาณในแต่ละรูปแบบนั้นมีรายละเอียดพอสรุปดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง งบประมาณแบบแสดงรายการ สอง งบประมาณแบบแสดงผลงาน สาม งบประมาณแบบแสดงแผนงาน สี่ งบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน ห้า งบประมาณแบบฐานศูนย์ หก งบประมาณแบบสะสม ส่วนที่สาม กรณีศึกษาการนำแนวคิดทฤษฎีมาใช้แก้ปัญหา แนวปฏิบัติพื้นฐานนี้มีการพัฒนาเป็นรูปแบบการแก้ไขปัญหาทั่วไป เพื่อใช้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งดำเนินงานให้กับบริษัท ซิสโก้ ซิสเท็มส์ ประกอบด้วย เจ็ด ขั้นตอน คือ หนึ่ง ระบุปัญหาในลักษณะของกลุ่มอาการผิดปกติ หรือสิ่งที่น่าจะเป็นสาเหตุของความผิดปกติ สอง รวบรวมข้อเท็จจริงที่จำเป็นสำหรับการคัดแยกสิ่งที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงออกมา สาม พิจารณาหาความเป็นไปได้ของการเกิดปัญหา โดยตัดทอนปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากข้อเท็จจริงในรายการที่รวบรวมไว้ สี่ สร้างแผนปฏิบัติการ จากปัญหาที่เหลืออยู่โดยวางแผนจัดการ กับปัญหาเพียงครั้งละ ตัวแปรเดียว ห้า นำแผนไปปฏิบัติทีละขั้นตอนอย่างระมัดระวัง พร้อมทั้งตรวจสอบเป็นระยะว่าอาการผิดปกติหายไปหรือไม่ หก เมื่อเปลี่ยนตัวแปรที่ทำการแก้ไข ให้เก็บผลลัพธ์ของแต่ละครั้ง เพื่อคัดแยกว่าสิ่งใดที่เป็นและไม่เป็นปัญหา เจ็ด วิเคราะห์ผลเพื่อตรวจสอบว่าปัญหาได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วหรือไม่ ส่วนที่สี่ สรุป จากคำจำกัดความดังกล่าวข้างต้น สามารถสรุปความหมายของงบประมาณได้ว่า งบประมาณหมายถึงแผนที่จะประมาณการใช้จ่ายในแต่ละกิจกรรมหรือโครงการ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของหน่วยงานหรือรัฐบาล และวิธีการหาเงินมาใช้จ่ายตามกิจกรรมหรือโครงการนั้นๆไว้ด้วย